สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่กุหลาบค่ะ คุณแม่กุหลาบเพิ่นก็ได้เว้าสู่สาวหนิงฟังคร่าวๆค่ะ ว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ คอนสีแจ้งเพิ่นว่าค่ะ ฝันจนแกล้งโคโลเพิ่นว่าค่ะ ฝันโดนแห้งเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่า เพิ่นเฮ็ดโทรศัพท์เสียเนาะค่ะ แล้วก็นำหาโทรศัพท์ค่ะ และคุณแม่เพิ่นก็ได้เลขมาฝากท่านผู้ชม3โตวค่ะ ค่ะและเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ่งกับบ่พลาดสาวนิ่งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่กุหลาบพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของคุณแม่กุหลาบ สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่กุหลาบ พร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่กุหลาบค่ะ
สวัสดีครับแม่กุหลาบครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน channel ครับ
ค่ะก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่กุหลาบ อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะต่อวิกต่องวด คุณแม่ฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ โอ้ย ฝันมังสิแจ้งนี่ล่ะหูเมื่อพอไปกรีดยางกับบัดที่นี่หลับไป
ค่ะ
นอนบ่หลับจนฮอด ตี 4กว่าบัดเผลอหลับจนสิหลงแจ้งคาแต่ฝันอยู่
ค่ะ
บ่ฝันมาหลายมื้อแล้ว
ค่ะ
ฝันว่าจะไปใส่ดอกสิไปใส่บาตรใส่บาตรน้ำเพิ่นของเต็มบถาดถือจนสิเหีย ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรครูบากับองค์เดียวนั่นล่ะ ใส่แล้วผัดแม่น
ค่ะ
โทรศัพท์หายบาดนี้
อืม
โทรศัพท์หายข้าจะโซเลโทรศัพท์เห็นโทรศัพท์เฮาบ่อีนางอีหลาเห็นโทรศัพท์อันแม่บ่ผู้หญิงสองคน เป็นสาวๆอยู่
ค่ะ
สองคนอยู่หัน ล้างถ้วยล้างจานอยู่หันอันแม่ว่างไว้นี่มันไปใส่โทรศัพท์นี่ก็เข้าใจว่าเขาเอาของเจ้าของหักบ่ปากหักบ่ว่า
ค่ะ
เขาก็บัดนี้ก็หา คนหาอยู่ในหันล่ะบ่ได้เมื่อจักเทื่อครูบาเพิ่นใส่บาตรให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปแล้วล่ะใส่บาตรแล้วโทรศัพท์หาย หาโทรศัพท์บัดนี้ถามอีนางมันก็ว่าบ่ฮู้อึมๆอ่ำๆในใจคิดว่าจังได ก็เอาห้องแม่ไปแท้ๆบัดนี้ก็ค้นหาหมองเขาอยู่ล่ะหมองเขานั่งอะล้างถ้วยล้างจานน่ะก็ปรากฏว่าในครัว ค้นหาก็ไปเห็นอยู่เด้โทรศัพท์
ค่ะ
สองเครื่องได้เห็นสองเครื่องเหมือนเด้
ค่ะ
ก็ว่าบ่แม่นของเจ้าของก็บ่เอาบัดนี้ แต่ในใจคิดว่าถ้าบ่เห็นกูเอาตัวนี้ล่ะคิดว่าแต่เด้
ค่ะ
ก็บ่เห็นบ่เห็นก็บ่เอาบัดนี้ก็นำก้นเขาจังไดก็หามาให้แม่พ่อเด้อนางเด้อบัดนี้มีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นก็มานอนหนุนตักก็บ่หนุ่มดอกกลางคนก็สิรุ่นเดียวกันนี่ละเพิ่นนอนมันก็แหงนหน้าปรากฏว่าเพิ่นโซบเพิ่นหอมได้หอมแก้ม
เนาะ อ
หอมคือเพิ่นมักนี่ล่ะ
ืม ค่ะ
คือเพิ่นมักบัดนี้ก็ ออกอันว่าโทรศัพท์เจ้าของหายกะสุกเพิ่นออกก็ไปหาโทรศัพท์ต่อ
ค่ะ
ไปก็ไปพ้ออีนางสองคนนั่นอีกละไปพ้อจังไดเจ้าก็ต้องหาให้แม่ให้พ่อได้ เพิ่นกะ ย่างหันย่างนี่ก็นำก้นเขาไปก็ไปพ้อผู้หญิงผู้เฒ่าได้บัดนี้สองคนอีก
ค่ะ
ก็บอกเพิ่นว่าโทรศัพท์เฮาหายเฮ็ดจังได บัดที่นี่ก็ว่าสิเมื่อโทรศัพท์เฮาสิโทรเมื่อให้เขามารับ กะ บ่มีเบอร์บ่มีโทรศัพท์จักสิเฮ็ดจังไดล่ะจังสิได้เมื่อเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้ก็ย่างเลี้ยวออกมาย่างแนมเบิ่งมาทางมาเบิ่งเฮือนสิย่างลงไปเองมันคือมืดแท้ย่านเพิ่นว่าบัดนี้ไปเห็น
ค่ะ
จักคือแมงมุมจักคือกบมันคือหยังมันอยู่ในหู มันอยู่ในโพงๆล่ะมันเฮ็ดจังซี่นะ
ค่ะ
มือเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะมือมันนั่น
ค่ะ
มันบ่แม่นคนเด้มันเป็นสัตว์คือเป็นกบคือเป็นขี้ข้างคางนี่ล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดมันหงายแต่มันนั่งจังซี่ล่ะมันก็เฮ็ดจังซี่
ค่ะ อืม
มันนี่ก็ย่างกายบ่สนใจก็จังมาพ้อผู้เฒ่าบัดนี้ก็ สิลงเมื่อเองก็คือจังย้านผีแท้ล้อมันคือมืดแต่ไผล่ะสิไปส่งบัดนี้ ก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ แล้วเพราะ
โทรศัพท์ก็บ่ได้มา
โทรศัพท์ก็บ่ได้แต่ว่าก็พ้อผู้เฒ่าอยู่
พ่อมีแต่สอง
อืม
ผู้เฒ่าก็สองคนผู้หญิงเด้
ค่ะ
แล้วก็ที่ว่าอัน
ผู้เฒ่าก็สองคน
แม่นนะที่ว่า
ผู้หญิงก็สองคน
โทรศัพท์ก็ว่าไปเห็นนั่นก็สองเครื่อง
สองเครื่อง
บัดนี้ก็
อืม
มาหนุนตักนี่ก็12ละเด้
อืม
ก็จังว่าแม่ก็มาคิดว่า เลขนี่มันสิมี22บ่
22
คือว่า
22ถ้าผู้หญิงสองคนนั่นก็น้ำสี่เนาะผู้หญิงน้ำสี่ แล้วก็
ตำให้แน่จ้า โอ้โอ้โอ้
เนาะค่ะ แล้วก็ ผู้เฒ่าสองคน ผู้เฒ่าสองคน ผู้เฒ่าก็น้ำเก้า
อืม
92บ่คะคุณแม่
จักแล้วแหละแต่
บาดนี้หมายเลขโทรศัพท์ล่ะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ถ่ายนั่น 422
ลงท้าย 422อุ๊ย
093 574 0422
อืม
นี่ล่ะก็ว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะแต่แม่นซื้อ
22 เพราะว่ามันลงท้ายแต่สองเนาะ
สิเอา422เอา522นี่ล่ะคิดว่าเด้
ถ้าแม่ให้แม่สิให้ตัวใด
ถ้าให้คิดว่าสิเอา522
522 422เอาบ่
ก็แล้วแต่กับมักคือกัน
มักคือกันเอาสองขุมเนาะสามโตสองขุม
เนาะ แม่น
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปตัดเอา
แม่น
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่กุหลาบเนาะค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝันค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนำคุณแม่กุหลาบในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นี้เนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่กุหลาบหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กุหลาบค่ะ
ขอบคุณ
แม่กุหลาบเพิ่นก็ได้ฝันว่าโทรศัพท์เพิ่นหายเนาะค่ะ ค่ะ และคุณแม่เพิ่นก็ได้เลขมาให้ท่านผู้ชมค่ะเลข หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 422 22 ค่ะ เลขท้าย3โตวค่ะ ส่วน522 522 นี่ แม่กุหลาบเพิ่นว่าเพิ่นมักเนาะค่ะกันไว้เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้522มาค่ะ แต่หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 422 422 ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กุหลาบเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นี้ค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชค มีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่กุหลาบ เบิดสุขูสุคนค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่ตัดบ่กลับบ่หมุน เดี๋ยวสิพลาดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ